สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ FCTP นะคะ ก็ วันนี้ก็มาเที่ยวพะเยาอีกแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ จะพามาชมกวานพะเยานะคะ มีคลิปที่2วันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่2ที่ทำกวานพะเยานะคะ ก็ยังไงก็ฝากเข้ามาชมด้วยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เขามีคลองถม วันนี้เขามีคลองถม ก็เลยมาหาซื้อกับข้าวตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อน คนเยอะมาก คนเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงวันหยุดด้วยนะคะ ก็คนเยอะ รถแทบไม่มีที่จอดแต่โชคดีนะโชคดีที่ยังได้จอดรถนะคะ ก็ยังไงก็ฝากเข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปของภัทรสรสตอรี่นะคะ ตรงนี้ น้ำลดแล้วนะคะ น้ำลดแล้วตรงนี้ ทีแรกก็น้ำท่วมหมดแล้วนะตรงนี้เนาะแต่ปี นี้แหละที่เห็นน้ำท่วมเนาะ ก็ ท้องฟ้ากำลังสวยนะคะ ท้องฟ้ากำลังสวยก็ ตรงนั้นเป็นภูเขาที่นู้นทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ฝากมาชมคลิปนะคะ มาชมคลิปให้กำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ ฟังเพลงไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย ไม่รู้ว่า ติดก็ช่างมันเถอะเนาะ <laughs> ก็อยากมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะ ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของกวานพะเยานะคะ กวานพะเยา ตรงนี้เห็นเขา แจวเรือมาอยู่ ซูมให้ดูนิดนึง ต้องซูมเนาะ ต้องซูมมันถึงจะได้เห็นชัดๆ อยู่กับที่แล้วไม่เวียนหัวแล้วนะคะ แต่ไม่ได้ไปถึงที่นู้น ไปถึงที่นู้นไม่ได้ไปนะ ตรงนั้นนะไกลเกิน ก็ไม่อยากเดินไปด้วย ที่จริงเราน่าจะเดินไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปก็แล้วกัน ตอนนี้ก็ดูคลิปนี้ก็อยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> ขอทำคลิปนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมคลิปให้กับภัทรสรด้วยนะคะ คลิปหนึ่งไม่นาน เอาแค่ 2-3 นาทีก็พอ เนาะ ไม่เอาเยอะ ไม่เอาเยอะ บรรยากาศแบบนี้นี่มัน เขาจะเรียกยังไงเนาะฟังเพลงไปด้วย เนาะ เศร้าๆมั่งเศร้าเศร้าเหงาเหงา <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่นไม่เหงาหรอก มีเพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจเยอะ ยังไงก็ ชมคลิปแล้วอย่าลืมติชมมาด้วยนะคะ เพราะว่า คนถ่ายทำก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอยากจะทำเนาะ อยากจะทำยังไงก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะคะ ฝากชมคลิปแล้วอย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ นิดนึงกดรูปหัวใจก็ได้นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วย เป็นกำลังใจให้กับภัทรสรสตอรี่ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้อยู่สักกี่วันเนาะ ก็อยากจะอยู่ให้ได้มากที่สุด เพื่อว่าจะได้อยู่กับลูกและหลานเนาะก็อยากอยู่ นานๆมาที แต่ตรงนู้นนั่นน่าไปมาก เดี๋ยวต้องไปตรงนั้นก่อน ตรงนู้นตรงฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวต้องไปแล้วล่ะนะคะ ยังไงก็ฝากเข้ามาชมคลิปนะคะ ชมคลิปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ ก็ฝากมาชมคลิปของภัทรสรด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ